สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ ถามกันเข้ามาเยอะนะครับพี่น้องว่าแม่หมูพาโชคฝันหรือยัง นะครับงวดที่แล้วนี่ครับผมเพิ่นฝันว่าบ่าวเฒ่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ สองแปดห้าเก้าห้าศูนย์ นะครับแต่ว่าบ่าวเฒ่าบริตัดให้ได้พี่น้องเด้อกระยำว่าให้ตัดเอา นะครับ เก้ากับศูนย์ ศูนย์เก้า ท่านผู้ชมเอาตอนนี้แม่หมูเพิ่นอยู่นี่แหละครับผมอยู่บ้านเจลอตเตอรี่เพิ่นว่าฝันแล้ว นะครับ เพิ่นฝันจังใดจนขนลุกว่าสั่นเพิ่นว่า นะครับเอามาฟังมาชมน้ำกันนะครับผม เอาสวัสดีครับแม่หมู
สวัสดีค่ะเอฟ
ท่านผู้ชม
ซี บ่าวเฒ่าแล้วก็ เอฟ ซี แม่หมูสุขุสุคนนะคะ
อ่า นะครับ
ค่ะ
เป็นจังใด
ว่า
เอฟ ซี ถามมาหลายเด้
อ๋อ
แม่หมูฝันหรือยังว่าสั่นเพิ่นว่า
ค่ะก็ฝันแล้วค่ะผู้ชมฝันแล้ว แต่ว่าก่อนอื่นก็ขอแจ้งข่าวก่อนนะคะ
อืม
เอฟ ซี นะคะ ที่รอตัวเลขจากคุณอาม่าเนาะอาม่าจากกัน
อืม อืม เยาวราช
เยาวราชนะคะ
อ่า
เพิ่นว่าขอเวลาอีกสองวันเพิ่นว่าไปคุย
คือโดนแทนเนาะอามานะครับเพราะ เอฟ ซี ก็รอดได้ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะเพิ่นว่าให้เพิ่นอันนี้คักๆก่อนเพิ่นว่าน่ะเพิ่นจังสิกล้าให้เพิ่นว่า
อ่า โอ้
ค่ะ ให้เพิ่น
ให้มั่นใจก่อนเพราะว่า
นั่นก่อนให้มั่นใจก่อนเพิ่นว่า อืม
บนอย่างเดียว
บนบนอย่างเดียว
สี่คู่
ค่ะ
และการลักซิบลักหน่วยบน
ค่ะ
งวดที่แล้วก็ถือว่าถ้าจับคู่นี่ ลักซิบลักหน่วยเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แมนค่ะ
อืม
แล้วก็ตรงๆพร้อม
แต่ว่างวดที่แล้วของเพิ่นมาตกกลับเด้
สามหกนั่นบ่ค่ะ
อ่าแต่ว่าลักซิบเพิ่นเนี่ยถ้าจับตามลักซิบเพิ่นจะเป็นหกสาม
แมน แมนค่ะ
อืม
เพราะว่าตามหลักสิบเพิ่นจะเป็น เป็นหลักสามแมนอยู่ แต่ว่า เลขสี่คู่น่ะแม่นบ่
แมน
เป็นเลขซองเด้
แมนเป็นเลขเป็นเลขซ่องของของเพิ่นเป็นเลขซ่องอาม่าแต่ว่าสูตรสูตรลักซิบลักหน่วยนี่
เออ ค่ะ เป็นเลขซอง เป็นของอาม่าเลย
เป็นของอาม่าเลยพี่น้องอ่า
ค่ะ เพิ่นได้เพิ่นได้มาเพิ่นกล่าวมาให้เลย
ครับ
แต่ว่า
อืม
สูตรหลักหน่วยหลักสิบนี่ เป็นของอาม่าเลย
อ่า
ค่ะ แต่ว่าสี่สี่ตัวนี่คือว่าสี่คู่นี่เพื่อเป็นเลขซองค่ะ
อ่า เอฟ ซีก็รอแต่ว่าอาม่าบอกว่าสองสามมือ
รอนะคะ ค่ะ เพราะเพิ่นเพิ่นยังอยากงานอยู่เพิ่นว่า
ก็ยังท่านได้อีกเอา
กะเทิงเพิ่น
ไก่ตุ๊จีน
ค่ะใกล้ตรุษจีน
ไก่ตุ๊จีนเพราะว่าแต่ว่าเพิ่นจะให้ก้อนอยู่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็จะไปเที่ยวประเทศจีนเพิ่นว่า
ค่ะ
นะครับเอา
แม่นค่ะ
ของแม่หมูงวดที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ฝันแม่นอยู่พี่น้องแต่ว่า เก้าห้าศูนย์ผู้ใดตัดก็ได้เนาะเออ
แม่นค่ะ
เพราะว่าแม่หมูก็บอกให้บ่าวเฒ่าตัดให้อยู่แต่ว่าบ่าวเฒ่าบ่ได้ตัดก็เลยว่าเขียนให้ตามที่แม่หมูบอก
ค่ะ
เออผู้ใดมักก็ตัดเอา
เอาวันนี้
งวดนี้ฝันว่าจังได
วันนี้ก็ฝันแล้วก็ลองเบิ่งอีกเนาะ
อืม อืม
ค่ะ แต่ว่าก็ ใส่วิจารณญาณในการรับฟังเนาะค่ะเนาะค่ะเพราะว่าบางคนก็อาจจะบ่เชื่อในเรื่องนี้บางคนก็อาจจะเชื่อเนาะ
อืม
ค่ะเพราะว่า เมื่อคืนนี้นะคะ วันที่สาม
คืนวันที่สาม
ค่ะวันที่สามกุมภา
อืม
เป็นวันที่พี่ชายแม่หมูเสียชีวิต
โอ้
ค่ะนี่เป็นปีที่ห้าคนหัวลุก
ครบรอบครบรอบห้าปีอืม
ครบรอบห้าปีค่ะแต่ว่าแม่หมูลืมไปเลยเด้
อืม
เมื่อคืนนี่คือว่าลืมไปเลยว่ามื้อนี้เป็นวันครบรอบเพราะว่าถ้าครบรอบ
อืม
พี่ชายเสียนี่จะไปทำบุญให้ตลอดแต่ว่าบัดนี้มาท่วมกับอัน
อืม
แม่ของปู่อยู่วัดป่าเพิ่นเสีย
อืม
ค่ะก็เลย ลืมไปเลยเพิ่นไปศรีสะเกษ
อืม
เพิ่นไปศรีสะเกษบัดนี้แม่ของแม่หมูนี่เพิ่นก็เลยจะจะไปซอยไป
สวยงานปู
ซอยงานปู่อยู่ศรีสะเกษ
อืม
ค่ะเพิ่นก็เลยบอกว่า มื้ออื่นแม่สิไปอัน ศรีสะเกษเด้อเพิ่นว่านะ
อืม
ค่ะเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นจะไปศรีสะเกษบัดนี้หนูก็เลยว่าเออไปกับไปตัวเลยว่าจั่งซี้
อืม
บัดนี้ ก็เลยสิย่างเขาในเฮียนบ่ค่ะย่างเขาในเฮียนเพราะว่า
อืม
พี่ไส้ของแม่หมูนี่เพิ่นจะห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงห่วงครอบครัวเด้เพิ่นจะบ่ไปไส
อืม อืม
เพิ่นจะอยู่เฮียน
อืม
ไปอยู่ในเฮียนนั่นล่ะแต่ว่า ก็ คือว่าแล้วเนาะ คือคล้ายๆว่าเพิ่นเพิ่นสิมาบอกอีหยังสักอย่างหนึ่งน่ะนะ
คือพี่ไส้นี่เพิ่นเสียไปห้าปีแล้ว
ห้าปีแล้ว
แต่ว่าความรู้สึกก็ยังคือเพิ่นวนเวียนอยู่บ้านอยู่
แม่นค่ะ
เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังให้เพิ่นและบ่
เฮ็ดแล้ว
แจกคงแจกข้าวให้แล้ว
แจกเขาเรียบร้อยแล้ว
เคยไปเคยไปหาเคยไปเบิ่งหมอหมอดูหมอถ้ำหยังบ่
แม่นเคยไปเบิ่งหมอหมอดูบ่แม่นหมอดูเด้
เป็นหมอถ้ำบ่ร่างทรง
ร่างทรง อยู่ที่ขอนแก่น
อืม
อยู่อันบ้านนั้น เขาเอิ้นบ้านอิหยังดอกบ้านนั้น ดงน้อยบ้านดงน้อยคนจะรู้จักดี
อืม อืม
บ้านดงน้อยถ้าเขตพุ่นเพิ่นจะรู้จักออกจากกุมภาวะไปจักน้อยก็สิพ้อบ้านดงน้อย
อืม อืม
ค่ะนั่นล่ะไปเบิ่งเพิ่นก็ว่าพี่ชายแม่หมูไม่ได้ไปไหนเขาอยู่ในบ้าน
อืม อ
เขาอืยู่นี่บางครั้งก็มีความรู้สึกว่าได้กินเลือดจังซี่นะ
ม อืม
บางครั้งก็ได้กินแป้งจังซี่คือเขาย่างสวนกันอยู่จังซี่นะ
อืม เออเอาจังไหนบัดนี่
ค่ะเวลาเพิ่นอยากได้หยังเพิ่นก็สิ คล้ายๆว่ามาบอกจังซี่นะแต่ว่าก็เคยถูกนำเพิ่นเด้
อืม อืม
เออแต่ว่าแม่หมูจะบ่ขอเขาบอกเพิ่นก็บอกว่าถ้าแม่ถ้าแม่หมูนี่อยากได้อีหยังนี่ให้ขอนำพี่ชายแต่ว่าแม่หมูบ่เคยขอแต่เพิ่นก็ให้เอง
อืม อืม อืม
ยามเพิ่นให้เพิ่นจะให้เอง
แล้วจังไหนบัดนี่
ค่ะบัดมื้อคืนนี่ก็เลยว่าก็เลยเว้ากับแม่แล้วก็เลยเข้าเข้ามาในเฮียน
อืม
เข้ามาในเฮียนแบบเป็นกระวนกระวายแบบบ่รู้ว่าจะเป็นอีหยังนะคือว่าเอ้าคือเป็นจังซี่มื้อนี่
อืม อืม
เป็นคือจังนอนบ่หลับคือจังอันนี้นะ
อืม
บัดนี้ก็เลยเคลียร์โทรศัพท์ไปไปมา ก็เลยคิดขึ้นได้
อืม
ป๊าดมื้อนี้ตัวนี้ มื้อครบรอบเพิ่นเสียชีวิต
อืม อืม
ปีที่ห้า
ปีที่ห้า
ปีที่ห้าค่ะ
วันที่สาม
วันที่สามกุมภา
สามกุมภา
แม่นค่ะ
ครบรอบเสียชีวิตของพี่ไส้หาปี
แม่นค่ะคือจังหนามาวนอยู่ในอันนี้เฮานี่นะในอันนี้เฮาโอ้
อืม อืม
แม่นตัวมื้อนี่
อืม
พอดีหกทุ่มก็เลยเออ เป็นแบบเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เลยเผลอหลับไป
อ่า
หลับไป
อืม
ไปฝันอีหลีบาดนี่
อืม
ฝันว่าอ้ายมาพี่ชายนี่มา
อืม
มาเฮียน แต่งตัวนี่รอรอ
อืม อ่า
รอค่ะอีหลี
อืม
อืมรอบัดนี้อั่นก็เลยว่าเอ้า ถามว่าจะไปไสถามว่าคือแต่งตัวรอแท้เจ้าสิไปไส
อืม
เพิ่นก็เลยตอบว่า จะไปศรีสะเกษนะแม่ว่าซั่น
โอ้
อืมจะไปศรีสะเกษนะแม่เอ้าสิไปจังใดล่ะ
อืม
ก็ไปนำเพิ่นนี่ล่ะ แต่ว่าบ่มีเงิน
อืม
เพิ่นว่าน่ะเพิ่นบ่มีเงิน
อืม อืม
ก็เลยว่า แล้วเจ้าจักบาทก็เลยถามว่า
อืม
ขอขอเจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาท
เพิ่นว่าขอเจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาท
แม่นค่ะ
อ้ายนะ
อ้ายขอเงินเจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาท
อ่า อืม
บาทได้ถามว่าเสี่ยวไปหยังคือเสี่ยวซ้ำนี่ได้ถาม
อืม
คือคือเอาซ้ำนี่เพิ่นบอกว่า เพิ่นจะไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่นว่า
จะไปซื้อลอตเตอรี่
แม่นแล้วได้ถามว่าจะไปซื้อตัวใดได้ถามไม่รู้ได้ถามว่าจะไปซื้อตัวใดเพิ่นก็บอกว่า
อืม อืม
ซื้อตัวนี้ละ
อืม
ได้ถามว่าตัวใดล่ะ ตัวนี้ละเพิ่นบอกนะ
อืม อืม
บาทนี้เพิ่นก็เลยเอาเงินเลย เอาหนูเอาเงินเจ็ดร้อยให้แม่นบ่เอาให้เพิ่นน่ะ
อืม
บาทเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นเอาเจ็ดร้อยเพิ่นเอาเงินเจ็ดร้อยนี่เพิ่นเพิ่นเอาแค่นี้เพิ่นว่า
อืม อืม
อีกแปดสิบห้านี่กำไว้เด้อตัวนี้ละกำไว้เพิ่นบอก
อืม อืม อืม
เอาเงินใส่มือให้นี่กำไว้
อืม
อ่าบัดนี้แม่หมูก็กำไว้เองสิล่ะ จนเสดิร์ด
อืม อืม
ตื่นขึ้นมาเมื่อยังกำเงินแปดสิบห้าบาทอยู่
คือเพิ่นเพิ่นเอานี่เพิ่นเพิ่นเอาเจ็ดร้อยที่แรกเพิ่นขอเจ็ดร้อยแปดสิบห้า
แม่น แม่น
บาทนี่เพิ่นเอาเจ็ดร้อยเพิ่นว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ แม่น
บาทเพิ่นเอาขึ้นให้แม่หมูแปดสิบห้าบาท
แม่นเอา
ใส่กำมือไว้
ใส่กำมือไว้ อืม ว่าเอาไว้ใส่เอาใส่กำมือไว้กำไว้กำแน่นๆ
อืม อืม
แม่หมูกับกำนี่สิจนตื่น
อืม
อืมกำจนตื่น
อืม
ค่ะ นี่ล่ะก็จะตีเป็นตัวใดละบาทในเบาเท่าว่า
เอา เพิ่นขอว่าที่แรกเจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาท
เจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาท ขอซ้ำนั่น
เจ็ด
กำมือไว้จังสิบ่
ว่าขอแล้วก็เลยเอาเงินเจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาทนี่ให้ให้อ้ายน่ะ
อืม อืม
บัดนี้อั่นเพิ่นเลยว่า เพิ่นเอาแค่นี้
ครับ
บัดอีกแปดสิบห้าบาทกำไว้กำแน่นๆกำไว้เงินแปดสิบห้าบาทนี่ นี่เด้อกำไว้เพิ่นว่า
อืม คือจังสี่ได้อพี่น้อง เพราะว่า พ่อกับแม่ของแม่หมูเนี่ยพอดีเพิ่นจะเดินทางไปศรีสะเกษ
จ้า
ไปงานอ่างานศพของปูอยู่วัดป่านี่แหละครับ
แม่ปูอยู่วัดป่า
แม่เออแม่ปูอยู่วัดป่าเพิ่นเสียชีวิต
ค่ะ
แม่เพิ่นอยู่ศรีสะเกษ อ่า บาดนี้ ลูกชายพี่ชายคือของพี่ชายแม่หมูนี่ เพิ่นเสียไปแล้วครบรอบห้าปี แต่ว่า ร่างทรงเคยบอกว่าเพิ่นยังวนเวียนอยู่บ้าน
แม่นเพิ่นบ่ไปใส่เพิ่นห่วง
เพิ่นห่วง
คือว่าห่วงพ่อห่วงแม่แล้วก็ห่วงน้อง
เพิ่นเลยว่าจะไปน้ำพอน้ำแม่
แม่นสิไปนำพ่อแม่
ก็เลยขอในความฝันเหมือนมาขอเงินแม่หมู
ก็เลยมาขอเงินว่าสิไปไปหาไปนำพ่อกับแม่
อืม อืม
จ้ะ
เจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาท
แม่นค่ะ
บาทนี้แม่หมูเอาเงินให้
เอาเงินให้
เพิ่นกำเอาแค่เจ็ดร้อย
เออเพิ่นเอาแค่เจ็ดร้อย
บาทนี้เพิ่นเอาขึ้นให้แม่หมู
แปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าบาทให้ใส่กำมือ
กำมือไว้ กำไว้ตัวนี้ล่ะกำไว้กำแน่นๆมันว่า
ตัวนี้แหละติก็จะว่ามันศูนย์แปดห้าบ่
แม่น ไว้จักเหลียวแม่หมูกับ
เนาะท่านผู้ชม
อืม
ก็จะเป็นเจ็ดแปดห้า นะครับตัวร่องก็จะต่อเจ็ดแปดห้าละเบ้าเทาว่าต่อเพิ่นเพิ่นเอาเจ็ดร้อยจะบ่เจ็ดศูนย์ศูนย์นำบ่
จักเหลียวหนูก็บ่รู้เนาะกันจังว่าถามบ่าวเฒ่าเบิ่งว่าจะตีเป็นตัวใดน่ะนะ
เอาท่านผู้ชม เอาถ้าเบ้าเท่าตีได้พี่น้อง นะครับก็จะเป็นเจ็ดแปดห้า
จ้ะ
ศูนย์แปดห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เพราะว่าเพิ่นเอาเพิ่นเอาเอาแค่เจ็ดร้อย อืม
อืม
เนาะ
ค่ะ
ก็เอาจะมาเบิ่งน้ำกันเอาเดี๋ยวเขียนให้
ค่ะ
นะครับแม่หมูก็เล่าให้ฟังแล้ว เอฟ ซี ก็รอนะครับเอามาเบิ่งน้ำกัน
ค่ะ
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม <coughs> กตีตามที่เพิ่นนะครับที่แม่หมูเพิ่นฝันได้นะครับเนาะเพิ่นว่ามาขอเงินเจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาทจะไปซื้อ ลอตเตอรี่ว่าซั่นเพิ่นว่า นะครับแต่ว่าเพิ่นผันกำเอาแค่เจ็ดร้อย นะครับบาทนี้เพิ่นใส่มือแม่หมูเพิ่นบอกกำเอา แปดสิบห้าตัวนี้ละ อืมบ่แม่หมูหรือยังไง
แม่นค่ะ
อ่า
เพิ่นว่ากำกำเอาเลยตัวนี้ละเพิ่นว่า
อ่า อันนี้เป็นตัวร่องนะพี่น้องเด้อนะครับก็เลยเขียนให้น้ำศูนย์แปดห้า กับที่เพิ่นกับพี่ไส้ที่เพิ่น จับเอาเจ็ดร้อยผู้ใดมักศูนย์ศูนย์ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อคืองวดที่แล้วเห็นมาเบาเถาบ่ตัดให้ นะครับบ่ตัดให้ งวดนี้กับแม่หมูเพิ่นเลยว่าเอาแปดหากับตัดเจ็ดหาเพิ่นน้ำแน่นะตัดศูนย์หาตัวนี้เพราะว่าเพิ่นให้กำเงินแปดสิบห้าบาทใส่มือแม่หมูว่า
แม่น
กำเอาแม่นบ่
แม่นค่ะ
อืม
ก็กำจนสะเดือดพุ่นเลยล่ะ
แล้วก็เจ็ดร้อยนี่เพิ่นเพิ่นเอาแค่เจ็ดร้อย
เพิ่นเอาแค่เจ็ดร้อย
ยื่นให้เจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาทเพิ่นเอาแค่เจ็ดร้อย
แม่น แล้วเพิ่นก็ขึ้นรถไปนำพ่อกับแม่เลย
อืมเอาท่านผู้ชม
ค่ะ
เป็นห่วง
อืม
แม่นห่วงเพิ่นห่วงพ่อกับแม่
กันเน้น นี่แหละพี่น้อง ก็จะเจ็ดศูนย์ตัวกับแปดห้าเท่านั้นแหละพี่น้องหางเดียวเน้นตัวนี้พี่น้อง นะครับแต่ว่านี่เบ้าเท่ากับเขียนลงให้น้ำนะครับเดี๋ยวครึ่งงวดที่แล้วเห็นบ่บตัดให้ เก้าห้าศูนย์บ่ได้ตัดให้ได้พี่น้องบอก เอฟ ซี ตัดเอาแม่หมูฝัน นะครับเพิ่นฝันได้คักจนขนลุกว่าซั่น
อืม
โอ้ เอาแคปหน้าจอไม่กินข้าวน้ำกันท่านผู้ชม เจได้ยังเจ
ลาบลาบไปให้เด้จนทาอัดคลิปแล้ว
อา
ลาบ
ลาบ
คนเองเด้นี่เฮ็ด
ปาด
คนเองมาเจ
เองเจ๊เฮ็ดเอง
เจได้
เฮ็ดเองมาเฮ็ดเอง แซ่บแซ่บ
มื้อนี้มากินข้าวบ้านเจลอตเตอรี่คือ
แซ่บๆเออ
โอ้ยกินมาเบิดเฮ็ดตั้งหลาย
เก่า ค่ะ
ลอตเตอรี่สั่งมาเลยเด้อผมฝันเด้อผมฝัน เอาเก้าหนึ่งเจ็ดเด้อเจเก้าหนึ่งเจ็ดกับ
หนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่ นะครับแล้วก็ของคู่บาเพิ่นฝากจองลอตเตอรี่น้ำเจแปดห้าห้าแปด
แปดห้า โอเค
นะครับท่านผู้ชมเอานะครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องนะครับ ให้โชคดีแม่หมูเพิ่นฝันแล้ว
ค่ะ
อ่าผมสวัสดีครับ